สวัสดีครับทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังรายการหนังสือเสียงจากป้างคอมสารคดี สำหรับท่านที่สนใจต้องการรับฟังหนังสือเสียงเกี่ยวกับพระราชบัญญัติต่างๆนะครับ ท่านสามารถคลิกเข้าไปที่ช่องป้างคอมสารคดี แล้วก็คลิกที่พอดแคสต์นะครับ ก็จะมี หนังสือเสียงเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆ ให้ท่านได้รับชมรับฟังอย่างมากมายนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ พ.ศ. 2552 โดยที่มาตรา 59 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บัญญัติให้บุคคลมีสิทธิ์เสนอเรื่องราวร้องทุกข์และได้รับการแจ้งผลการพิจารณาภายในเวลาอันรวดเร็ว สมควรกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดการ เรื่องราวร้องทุกข์เพื่อบรรเทาและเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชน ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานเดียวกัน อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 11 วงเล็บ 8 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี จึงวางระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ 1ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ พ.ศ. 2552 ข้อ 2 ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ข้อ 3 การจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของส่วนราชการให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในระเบียบนี้ เว้นแต่การจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ที่ต้องดำเนินการตามขั้นตอนหรือกระบวนการทางกฎหมายให้ส่วนราชการที่รับคำร้องทุกข์แนะนำให้ผู้ร้องทุกข์ไปดำเนินการตามขั้นตอนหรือกระบวนการดังกล่าว การร้องทุกข์ตามระเบียบนี้ไม่เป็นการตัดสิทธิ์ของผู้ร้องทุกข์ตามกฎหมายอื่น ข้อ 4 ในระเบียบนี้คำร้องทุกข์หมายความว่า คำร้องทุกข์ที่ผู้ร้องทุกข์ได้ยื่นหรือส่งต่อเจ้าหน้าที่ณส่วนราชการตามระเบียบนี้ และหมายความรวมถึงคำร้องทุกข์ที่ได้ยื่นแก้ไขเพิ่มเติมคำร้องทุกข์เดิมโดยมีประเด็นหรือข้อเท็จจริงขึ้นใหม่ด้วย ผู้ร้องทุกข์หมายความรวมถึงผู้ที่ได้รับมอบฉันทะให้ร้องทุกข์แทนและผู้จัดการแทนผู้ร้องทุกข์ด้วยส่วนราชการหมายความว่าส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมและหน่วยงานอื่นของรัฐที่อยู่ในกำกับของราชการ ฝ่ายบริหารแต่ไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐวิสาหกิจ คณะกรรมการหมายความว่าคณะกรรมการการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ คณะกรรมการประจำกระทรวง หมายความว่าคณะกรรมการการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ ประจำกระทรวง หรือส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง ปลัดกระทรวงหมายความรวมถึงปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดทบวง ข้อ 5 ให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามระเบียบนี้หมวด 1 คณะกรรมการการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ข้อ 6 ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ประกอบด้วย 1. รองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานกรรมการ 2. รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นรองประธานกรรมการ 3. กรรมการโดยตำแหน่งได้แก่ปลัดกระทรวงทุกกระทรวงเลขาธิการคณะกรรมการ กฤษฎีกาเลขาธิการกพ. เลขาธิการกพร.เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณอัยการสูงสุดและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 4. กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งจำนวน3คน ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านกฎหมายสังคมสงเคราะห์ และการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้านละ1คน ให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นกรรมการและเลขานุการ และอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ผู้อำนวยการศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และผู้อำนวยการสำนักตรวจราชการและเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ ข้อ 7 กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ4ปี ในกรณีที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระ ให้ผู้ได้รับแต่งตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างอยู่ในตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้แต่งตั้งไว้แล้ว เมื่อครบกำหนดตามวาระในวรรคหนึ่ง หากยังมิได้มีการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นใหม่ ให้กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระนั้นอยู่ในตำแหน่งเพื่อดำเนินงานต่อไปจนกว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับแต่งตั้งขึ้นใหม่เข้ารับหน้าที่ ข้อ 9 นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งเมื่อ 1. ตาย 2. ลาออก 3. คณะรัฐมนตรีให้ออกเพราะบกพร่องต่อหน้าที่ มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือหย่อนความสามารถ 4. เป็นคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ 5. ได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ ข้อ 9 ให้คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. เสนอนโยบายและแผนเกี่ยวกับการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรี 2. พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการและวงเงินค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของส่วนราชการ 3. วินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ที่ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการใด 4. มีหนังสือสอบถามหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงหรือให้ความเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐหรือของเจ้าหน้าที่ ของรัฐที่เกี่ยวข้อง หรือให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องส่งวัตถุเอกสาร หรือพยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือส่งผู้แทนหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของรัฐนั้นมาชี้แจงข้อเท็จจริงหรือให้ความเห็นประกอบการพิจารณาได้ 5. รายงานผลการสั่งการของนายกรัฐมนตรีตามระเบียบนี้พร้อมทั้งเสนอวิธีการที่นายกรัฐมนตรีควรสั่งการต่อไป ในกรณีที่การปฏิบัติงานยังไม่เป็นผล 6. จัดให้มีระบบข้อมูลการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์เพื่อให้ส่วนราชการสามารถตรวจสอบได้อย่างรวดเร็ว 7. ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามนโยบายและแผน เกี่ยวกับการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ 8. แต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานหรือปฏิบัติงานตามที่คณะกรรมการมอบหมาย 9. พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างส่วนราชการและ อำนาจหน้าที่อื่นตามระเบียบนี้ 10. ออกระเบียบประกาศหรือคำสั่งเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบนี้ 11. ปฏิบัติการอื่นใดเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบนี้หรือตามที่คณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีมอบหมาย ข้อ 10. การประชุมคณะกรรมการต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุม กรณีที่ประธานกรรมการไม่มาประชุมหรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองประธานกรรมการเป็นประธานในที่ประชุมถ้ารองประธานกรรมการไม่มาประชุมหรือไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้กรรมการที่มาประชุมเลือกกรรมการคนหนึ่งเป็นประธานในที่ประชุม การวินิจฉัยชี้ขาดของที่ประชุมให้ถือเสียงข้างมากกรรมการคนหนึ่งให้มีเสียงหนึ่งในการลงคะแนนถ้าคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงชี้ขาด การประชุมคณะอนุกรรมการที่คณะกรรมการแต่งตั้ง ให้นำวรรค1วรรค2และวรรค3มาใช้บังคับโดยอนุโลม ข้อ 11 ให้สำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่สำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการรับผิดชอบงานธุรการงานประชุมการศึกษาหาข้อมูลและกิจการต่างๆที่เกี่ยวกับงานของคณะกรรมการรวมทั้งปฏิบัติงานอื่นตามที่คณะกรรมการมอบหมาย ข้อ 12 ให้มีคณะกรรมการการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ประจำกระทรวงหรือส่วนราชการที่มีฐานะเป็นกระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวง ประกอบด้วยปลัด กระทรวงเป็นประธานกรรมการ อธิบดีและผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นซึ่งมีฐานะเทียบเท่าอธิบดีเป็นกรรมการและกรรมการซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งจากผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน3คนซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านกฎหมายสังคมสงเคราะห์และการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้านละ1คนให้ประธานกรรมการประจำกระทรวงแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงเป็นเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการอีกจำนวน2คน วาระการดำรงตำแหน่งและการพ้นจากตำแหน่งของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้นำข้อ 7 และข้อ 8 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ข้อ 13 คณะกรรมการประจำกระทรวงมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. ควบคุมอำนวยการตรวจสอบติดตามและประเมินผล การปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของส่วนราชการภายในกระทรวง ให้เป็นไปตามนโยบายและแผนเกี่ยวกับการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามข้อ 9 วงเล็บ 1 2. วินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ของส่วนราชการภายในกระทรวงตามระเบียบนี้ 3. มีหนังสือสอบถามหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มีหนังสือ ชี้แจงข้อเท็จจริงหรือให้ความเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐหรือของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องหรือให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องส่งวัตถุเอกสารหรือพยานหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือส่งผู้แทนหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานของรัฐนั้นมาชี้แจง ข้อเท็จจริงหรือให้ความเห็นประกอบการพิจารณาได้ 4. รายงานผลการสั่งการของรัฐมนตรีตามระเบียบนี้พร้อมทั้งเสนอวิธีการที่รัฐมนตรีควรสั่งการต่อไป ในกรณีที่การปฏิบัติงานยังไม่เป็นผล 5. แต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานหรือปฏิบัติงานตามที่คณะกรรมการประจำกระทรวงมอบหมาย 6. พิจารณาวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ระหว่างส่วนราชการภายในกระทรวง 7. ปฏิบัติการอื่นใดตามระเบียบนี้หรือตามที่คณะกรรมการมอบหมาย ข้อ 14 การประชุมคณะกรรมการประจำกระทรวงและคณะอนุกรรมการ ที่คณะกรรมการประจำกระทรวงแต่งตั้ง ให้นำข้อ 10 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ข้อ 15 คำวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ของคณะกรรมการหรือคณะกรรมการประจำกระทรวงให้ทำเป็นหนังสือและต้องระบุ 1. ชื่อผู้ร้องทุกข์ 2. เหตุแห่งการร้องทุกข์ 3. ข้อเท็จจริงของเรื่องร้องทุกข์ 4. เหตุผลแห่งคำวินิจฉัย 5. ข้อเสนอแนะต่อนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้ารัฐบาลหรือรัฐมนตรีแล้วแต่กรณีเพื่อสั่งการตามข้อเสนอแนะนั้น ซึ่งต้องระบุให้ชัดแจ้งว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีควรจะสั่งการ ในเรื่องใดว่าอย่างไรพร้อมทั้งให้เหตุผลในการสั่งการด้วย คำวินิจฉัยตามวรรคหนึ่งให้ลงลายมือชื่อประธานกรรมการ หรือประธานกรรมการ ประจำกระทรวงที่วินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์นั้น ข้อ 16 ให้ส่วนราชการรายงานผลการปฏิบัติงานตามระเบียบนี้ต่อคณะกรรมการทุกปีตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการกำหนด ในการนี้ส่วนราชการจะมีข้อเสนอใดประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการด้วยก็ได้ ข้อ 17 ให้อนุกรรมการตามข้อ 9 วงเล็บ 8 และข้อ 13 วงเล็บ 5 ได้รับค่าตอบแทนการปฏิบัติงานเป็นเงินสมนาคุณโดยทำความตกลงกับกระทรวงการคลัง หมวด 2 การเสนอและการรับคำร้องทุกข์ ส่วนที่ 1 การเสนอคำร้องทุกข์ ข้อ 18 ผู้ใดได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายหรืออาจเดือดร้อนหรือเสียหายจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือส่วนราชการ หรือจำเป็นต้องให้ส่วนราชการช่วยเหลือเยียวยา หรือปลดเปลื้องทุกข์มีสิทธิ์ เสนอคำร้องทุกข์ต่อส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ ข้อ 19 ผู้ร้องทุกข์จะต้องร้องทุกข์ด้วยตนเองเว้นแต่ผู้ร้องทุกข์เจ็บป่วยหรือไม่สามารถร้องทุกข์ด้วยตนเองได้เพราะเหตุจำเป็นอื่น ผู้ร้องทุกข์จะมอบฉันทะให้ผู้อื่นร้องทุกข์แทนก็ได้ ในกรณีที่ผู้ร้องทุกข์ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถร้องทุกข์ด้วยตนเองได้และไม่สามารถมอบฉันทะให้ผู้ใดร้องทุกข์แทนได้ ให้ผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีภริยา หรือผู้มีส่วนได้เสียเป็นผู้จัดการร้องทุกข์แทนได้ ข้อ 20 คำร้องทุกข์ต้องทำเป็นหนังสือและมีรายการดังต่อไปนี้ 1. ชื่อและที่อยู่ของผู้ร้องทุกข์ 2. ระบุเรื่องอันเป็นเหตุให้ต้องร้องทุกข์ พร้อมทั้งข้อเท็จจริงหรือพฤติการตามสมควร เกี่ยวกับเรื่องที่ร้องทุกข์และคำขอให้ส่วนราชการช่วยเหลือเยียวยาหรือปลดเปลื้องทุกข์ 3. ใช้ถ้อยคำสุภาพ 4. ลงลายมือชื่อผู้ร้องทุกข์หรือผู้รับมอบฉันทะหรือผู้จัดการแทนตามข้อ 19 และในกรณีที่เป็นการมอบฉันทะให้ร้องทุกข์แทนจะต้องแนบใบมอบฉันทะให้ร้องทุกข์ไปด้วยคำร้องทุกข์ใดมีรายการไม่ครบตามวรรคหนึ่งหรือไม่ชัดเจน หรือไม่อาจเข้าใจได้ให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการให้คำแนะนำแก่ผู้ร้องทุกข์เพื่อดำเนินการแก้ไขเพิ่มเติมคำร้องทุกข์นั้นให้ถูกต้อง หากผู้ร้องทุกข์ประสงค์จะใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อบรรเทาทุกข์ จะต้องระบุในคำร้องทุกข์ให้ชัดเจนว่าผู้ร้องทุกข์ประสงค์ให้มีการดำเนินการอย่างใดพร้อมด้วยเหตุผลสนับสนุนที่แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นและรีบด่วนในการบรรเทาความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ร้องทุกข์โดยชัดแจ้ง ในกรณียื่นคำร้องทุกข์แทน ถ้าเจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับคำร้องทุกข์เห็นว่ามีความจำเป็นเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของบุคคลภายนอกที่อาจเสียหายเพราะการร้องทุกข์จะขอให้ผู้รับมอบฉันทะ หรือผู้จัดการแทนแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือเอกสารสำคัญประจำตัวอื่น และเหตุผลที่ต้องมีการร้องทุกข์แทนก็ได้ ข้อ 21 ในกรณีที่ผู้ร้องทุกข์มีเหตุจำเป็นไม่สามารถทำคำร้องทุกข์เป็นหนังสือได้อาจแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ส่วนราชการด้วยวาจาหรือทางโทรศัพท์ก็ได้ ในการนี้ให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับคำร้องทุกข์บันทึก ถึงเหตุแห่งความจำเป็นที่ผู้ร้องทุกข์จำต้องแจ้งด้วยวาจาไว้ด้วยหลังจากนั้นให้บันทึกการร้องทุกข์โดยให้มีรายการหรือเอกสารแนบตามข้อ 20 และวันเดือนปีที่รับคำร้องทุกข์พร้อมกับให้ดำเนินการลงลายมือชื่อเป็นผู้ร้องทุกข์ลายมือชื่อผู้รับคำร้องทุกข์และให้นำข้อ 24 มาใช้บังคับโดยอนุโลม การรับคำร้องทุกข์ทางโทรศัพท์ให้ผู้ร้องทุกข์ลงลายมือชื่อในโอกาสแรกที่จะทำได้ ข้อ 22 การเสนอคำร้องทุกข์ให้กระทำได้ดังต่อไปนี้ 1. ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ณส่วนราชการ 2. ส่งทางไปรษณีย์ไปยังส่วนราชการหรือ 3. กระทำในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ข้อ 23 การจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ที่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐที่เป็นราชการส่วนท้องถิ่นหรือรัฐวิสาหกิจให้เป็นไปตามระเบียบของหน่วยงานของรัฐนั้น ส่วนที่ 2 การรับคำร้องทุกข์ข้อ 24 ให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับคำร้องทุกข์ออกใบรับคำร้องทุกข์ให้แก่ผู้ร้องทุกข์ไว้เป็นหลักฐาน ใบรับคำร้องทุกข์จะต้องมีข้อความแสดงถึงวันเดือนปีที่รับคำร้องทุกข์และลงลายมือชื่อเจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับคำร้องทุกข์ ข้อ 25 ในกรณีที่ส่วนราชการได้รับคำร้องทุกข์ที่เสนอมาตามข้อ 22 วงเล็บ 2 หรือวงเล็บ 3 หรือจากส่วนราชการอื่นให้ส่วนราชการนั้นตอบแจ้งการรับคำร้องทุกข์ ไปยังผู้ร้องทุกข์โดยทางไปรษณีย์ตามสถานที่อยู่ที่ปรากฏในคำร้องทุกข์ หรือกระทำในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือรูปแบบอื่นตามระเบียบที่คณะกรรมการกำหนดภายใน 15 วันทำการนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้องทุกข์ หมวด 3 การพิจารณาคำร้องทุกข์ส่วนที่ 1 บททั่วไป ข้อ 6 ในกรณีที่คณะกรรมการหรือคณะกรรมการประจำกระทรวงเห็นว่าตามกฎหมายไม่อาจปลดเปลื้องทุกข์ของผู้ร้องทุกข์ตามที่ร้องขอได้แต่สมควรแก้ไขเยียวยาความเสียหายให้แก่ผู้ร้องทุกข์โดยวิธีการอื่น คณะกรรมการหรือคณะกรรมการประจำกระทรวงอาจกำหนดแนวทางการแก้ไขตามความเหมาะสม ภายใต้อำนาจหน้าที่ของส่วนราชการได้ ข้อ 27 ผู้ร้องทุกข์จะถอนคำร้องทุกข์ทั้งหมดหรือบางส่วนเมื่อใดก็ได้ การถอนคำร้องทุกข์ต้องทำเป็นหนังสือและลงลายมือชื่อผู้ร้องทุกข์แต่ถ้าผู้ร้องทุกข์ถอนคำร้องทุกข์ด้วยวาจาต่อหน้าเจ้าหน้าที่ส่วนราชการ ให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการบันทึกไว้ และให้ผู้ร้องทุกข์ลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐาน การถอนคำร้องทุกข์ตามวรรคหนึ่งอาจกระทำตามที่กำหนดในข้อ 22 ก็ได้ เมื่อมีการถอนคำร้องทุกข์ ให้จำหน่ายคำร้องทุกข์ออกจากสารบบการพิจารณา สำหรับคำร้องทุกข์ที่เกี่ยวกับการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ หรือคำร้องทุกข์ ที่การพิจารณาต่อไปจะเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมส่วนราชการจะดำเนินการต่อไปตามอำนาจหน้าที่ก็ได้ ข้อ 28 ในกรณีที่ส่วนราชการได้รับคำร้องทุกข์เห็นว่าคำร้องทุกข์ที่รับไว้ อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการอื่นให้ส่งคำร้องทุกข์นั้นไปยังส่วนราชการอื่นที่มีอำนาจหน้าที่เพื่อดำเนินการต่อไปในกรณีที่มีปัญหาว่าคำร้องทุกข์อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการใดในกระทรวงเดียวกัน ให้เสนอเรื่องให้คณะกรรมการประจำกระทรวงเป็นผู้ชี้ขาดแต่หากเป็นกรณีที่มีปัญหาว่าคำร้องทุกข์อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการใด ต่างกระทรวงกันให้คณะกรรมการเป็นผู้ชี้ขาดส่วนที่2การดำเนินการพิจารณาคำร้องทุกข์ข้อ 29 คำร้องทุกข์ที่เสนอต่อส่วนราชการตามข้อ 22 แล้ว ให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับผิดชอบคำร้องทุกข์และลงทะเบียนคำร้องทุกข์ในสารบบการพิจารณา แล้วตรวจคำร้องทุกข์ในเบื้องต้น ถ้าเห็นว่าเป็นคำร้องทุกข์ที่สมบูรณ์ครบถ้วนให้รีบดำเนินการตามอำนาจหน้าที่หากไม่สามารถดำเนินการได้ให้เสนอคำร้องทุกข์ดังกล่าวต่อหัวหน้าส่วนราชการเพื่อดำเนินการต่อไปตามข้อ 33 ถ้าเห็นว่าคำร้องทุกข์นั้นไม่สมบูรณ์ครบถ้วนไม่ว่าด้วยเหตุใดๆ ให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการแนะนำให้ผู้ร้องทุกข์แก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าเห็นว่าข้อที่ไม่สมบูรณ์ครบถ้วนนั้นเป็นกรณีที่ไม่อาจแก้ไขให้ถูกต้องได้หรือเป็นคำร้องทุกข์ที่ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการหรือผู้ร้องทุกข์ไม่แก้ไขคำร้องทุกข์ภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้บันทึกไว้แล้วเสนอคำร้องทุกข์ดังกล่าวต่อหัวหน้าส่วนราชการเพื่อดำเนินการต่อไป และแจ้งให้ผู้ร้องทุกข์ทราบถึงขั้นตอนหรือระยะเวลาการพิจารณาเรื่องร้องทุกข์เท่าที่จะสามารถกระทำได้ข้อ 30 ในกรณีที่ผู้ร้องทุกข์ได้ขอให้พิจารณาใช้วิธีการชั่วคราว เพื่อบรรเทาทุกข์ตามข้อ 20 วรรค 3 เมื่อส่วนราชการที่รับคำร้องทุกข์เห็นว่ามีเหตุสมควรที่จะใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อบรรเทาทุกข์ก็ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยคำนึงถึงสิทธิ์ของผู้ร้องทุกข์ ประโยชน์ส่วนรวมของราชการและความเสียหายที่ผู้ร้องทุกข์จะได้รับหากไม่ได้รับการใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อบรรเทาทุกข์ ในกรณีที่ผู้ร้องทุกข์ไม่ได้ขอให้ใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อบรรเทาทุกข์ ถ้าเจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับผิดชอบคำร้องทุกข์ได้ทำการสอบสวนเบื้องต้นแล้วเห็นว่ามีเหตุสมควรที่จะใช้วิธีการชั่วคราวเพื่อบรรเทาทุกข์ ให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ได้ข้อ 31 ในการพิจารณาคำร้องทุกข์เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับผิดชอบคำร้องทุกข์ ต้องพิจารณาพยานหลักฐานที่ตนเห็นว่า จำเป็นแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริงในการนี้ให้รวมถึงการดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. แสวงหาพยานหลักฐานทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง 2. รับฟังพยานหลักฐานคำชี้แจงหรือความเห็นของผู้ร้องทุกข์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องและความเห็นของพยานผู้เชี่ยวชาญเว้นแต่เห็นว่าเป็นเรื่องไม่จำเป็นฟุ่มเฟือยหรือเป็นการประวิงเวลา 3. ขอให้ผู้ครอบครองเอกสารส่งเอกสารที่เกี่ยวข้อง 4. ออกไปตรวจสถานที่ ข้อ 32 ถ้าผู้ร้องทุกข์ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ส่วนราชการให้มาให้ถ้อยคำหรือแสดงพยานหลักฐานแล้วไม่ดำเนินการตามที่ได้รับแจ้งนั้น ภายในระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่ส่วนราชการกำหนดโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ส่วนราชการจะสั่งให้จำหน่ายคำร้องทุกข์ออกจากสารบบการพิจารณาเสียก็ได้ ข้อ 33 เมื่อเจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับผิดชอบคำร้องทุกข์ได้พิจารณาคำร้องทุกข์และรวบรวมข้อเท็จจริงต่างๆตามความจำเป็นและสมควรแล้วเห็นว่าไม่อาจดำเนินการได้ตามข้อ 29 ให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้รับผิดชอบคำร้องทุกข์ทำบันทึกเสนอหัวหน้าส่วนราชการโดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ 1. สรุปข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายพร้อมด้วยเหตุผลให้หัวหน้าส่วนราชการพิจารณา 2. เสนอความเห็นพร้อมด้วยเหตุผลให้คณะกรรมการหรือคณะกรรมการประจำกระทรวงวินิจฉัยในกรณีที่คำร้องทุกข์ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการนั้น ประกาศณวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2552 อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี สำหรับหนังสือเสียงนะครับเกี่ยวกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีต่างๆนะครับก็จะรวมไว้ที่พอดแคสต์ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ สำหรับเรื่องนี้ว่าด้วยการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์พ.ศ. 2552 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับใช้เวลาประมาณ 26 นาทีนะครับ จากทั้งหมด 10 หน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาเบิกบานทุกย่างก้าวมีสติทุกลมหายใจ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับป้างคอมสารคดีสวัสดีครับ